เก้า เหตุผลที่บอกว่าเรากำลังอยู่ในโลกจำลอง คุณอาจคิดว่าชีวิตคือของจริงแต่ถ้าทุกอย่างที่คุณเห็นสัมผัสและรู้สึกเป็นแค่ภาพลวงตาในโลกจำลองสุดล้ำจากอนาคตละ นี่อาจฟังดูบ้าแต่เหตุผลต่อไปนี้อาจทำให้คุณไม่กล้ามองโลกแบบเดิมอีกต่อไป หนึ่ง ทฤษฎีโลกจำลองของนิก บรอสทรอมนักปรัชญาชาวอังกฤษ นิก บรอสทรอมเสนอว่า มีโอกาสสูงมากที่สิ่งมีชีวิตขั้นสูงในอนาคตจะสร้างโลกจำลองเสมือนจริงของอดีต และถ้าพวกเขาสร้างได้หลายล้านโลก โอกาสที่คุณจะอยู่ในโลกจึงมีแค่เสี้ยวเดียวเท่านั้น สอง ทุกอย่างในจักรวาลเหมือนโค้ด กฎฟิสิกส์แป๊ะเกินไปเหมือนโปรแกรมที่ถูกเขียนขึ้นมา ค่าคงที่เช่นความเร็วแสงหรือแรงโน้มถ่วงไม่เคยเปลี่ยน โลกถูกควบคุมด้วยสมการเหมือนคอมพิวเตอร์ควบคุมเกม สาม ปรากฏการณ์แปลกๆที่ไม่มีคำอธิบาย คุณเคยรู้สึกว่าคุณเคยอยู่ตรงนี้มาก่อนทั้งที่ไม่เคยมา อาการเดจาวู คุณจำสิ่งหนึ่งได้แต่คนส่วนใหญ่บอกว่าจำผิด Mandela Effect บางครั้งโลกก็เหมือนกระตุกหรือเกิดสภาพแวดล้อมแปลกประหลาดอย่างไม่มีเหตุผลอาการบั๊กคล้ายกับเกม สี่ การทดลองควอนตัมชวนขนลุก ในการทดลอง double slit อิเล็กตรอนเปลี่ยนพฤติกรรมแค่เพราะมีคนมอง เหมือนระบบ render ของเกมแสดงผลเฉพาะสิ่งที่ผู้เล่นมองเห็นเท่านั้น ห้า ความเป็นไปได้ทางสถิติชี้ว่าคุณไม่ใช่ของจริง ถ้าโลกจำลองมีเป็นพันล้านโลกแต่โลกจริงมีแค่หนึ่ง คุณอยู่ในโลกไหนกันแน่ ทางสถิติบอกว่าโลกจำลองชนะขาดลอย หก สมองเราง่ายต่อการหลอก มนุษย์มองเห็นได้เพียงบางช่วงของคลื่นแสงได้ยินเสียงแค่บางความถี่ จึงไม่ต่างจาก เอ็น พี ซี ในเกมที่จะเห็นโลกได้แค่บางส่วน แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าทั้งหมดที่เห็นคือของจริง เจ็ด ความก้าวหน้าของ เอ ไอ และ วี อาร์ บอกว่าเรากำลังตามรอย เราสร้าง Metaverse เอ ไอ ที่คิดเองได้ โลกเสมือนที่แทบแยกไม่ออกจากความเป็นจริง ถ้าเราในตอนนี้สามารถทำได้แล้วสิ่งมีชีวิตในอนาคตจะทำไม่ได้หรือ หรือจริงๆแล้วเราก็แค่อัลกอริทึมในเกมของพวกเขา แปด เหตุการณ์ประหลาดที่เกิดเฉพาะกับคุณ เคยไหมที่คิดถึงใครแล้วเขาก็ทักมาทันที หรือรู้สึกว่าทุกอย่างถูกจัดฉากให้พอดีเกินไป บางคนเชื่อว่านี่คือสัญญาณจากผู้ควบคุมระบบหรือสคริปต์ที่ถูกเรียกใช้เฉพาะคุณ เก้า สัญญาณจากศาสนาและปรัชญาเก่าแก่ หลายศาสนาเชื่อว่าโลกนี้ไม่ใช่ของจริง แต่คือมายาความฝันหรือโลกชั่วคราว ในพุทธศาสนาเรียกว่าโลกสมมุติ ในฮินดูเรียกว่ามายา ในปรัชญาเพนโตเรียกว่าโลกเงาในถ้ำ หรือมนุษย์สมัยก่อนก็รู้เรื่องนี้มานานแล้ว แม้จะยังไม่มีวิธีพิสูจน์ว่าโลกนี้ไม่ใช่โลกจำลอง เราอาจจะพยายามหาคำตอบ แต่ก็ยังไม่มีวิธีไหนที่พิสูจน์ได้เลยว่าเราอยู่ในโลกจริงได้ด้วยเช่นกัน เหมือนกับตัวละครในเกมที่ไม่มีวันรู้ว่าโลกภายนอกมีอยู่จริง แล้วคุณจะแน่ใจได้ยังไงว่าโลกที่คุณเห็นไม่ได้ถูกจำลองขึ้นมาโดยสิ่งมีชีวิตอีกระดับหนึ่ง